สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเราจะออกแดดนะคะ ไปทะเลไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานะคะ หรือไปทะเลนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือน้องฉ่ำค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราใช้น้องฉ่ำนะ เราเป็นคนผิวสีแทนนะคะ เราต้องใช้เบอร์สามค่ะ Honey นะคะ สี Honey Well นะคะ และก็ Pink Well นะคะ ผสมกันค่ะ Honey Well นะคะ ก็คือสีเข้มของเรานะคะ จะตีกรอบหน้าแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเขาปรับค่าสีผิวอัตโนมัติค่ะ ทำให้ไม่หลอกไม่ลอยนะคะ คอกับหน้าจะตีเท่ากันเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองนะคะ เอาไว้ทำไฮไลท์ตรงขอบตานะคะ แล้วก็ไร้ดั้งของเรานะคะ ให้ใบหน้ามีมิติค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีป้องกันแสง ยู วี นะคะ สามสิบ นะคะ เอส พี เอฟ นะคะ ป้องกันรังสีนะคะ อืม โอเคค่ะ มาแนะนำเท่านี้ค่ะ อ้อ ที่ขาดไม่ได้เลย เราต้องใช้แป้งพับนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าด้วยค่ะ คือ Diamond Wow ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เทรงนะคะ เทรงแบบนี้เลยนะคะ นะคะ น้องมีความนะคะ ฟรุ้งฟริ้งนะคะ ตลับนะคะ แล้วก็ง่ายค่ะ เรียบเนียนนะคะ ตบเบาๆบางๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ Diamond Wow นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ